วันที่ 2 พฤษภาปี 58 วันที่ร้อนจนจะเป็นเนื้อเดียวแดด อดีตแผดภาพเก่าเหงาจับใจ กวีดีโอ ภูมิใจเสนอ นิราศหัวตะเข้
Right before you sleep at night, closing up the blinds and the windows, parking brakes if you find.
พระอาทิตย์ส่องแสงแพงระยับ ฟ้าแจ้งจับน้ำตาหน้าเหงื่อไหล คิดถึงเพื่อนในวัยเรียนมหาลัย จึงนัดแนะว่าจะไปเยือนถิ่นเกลอ ไม่ได้เจอกันนานเกือบ10 ปี เพื่อนคนนี้ชื่อโรดหรือโรเจอร์ พอพบกันก็คอแห้งในแรกเจอ ฉันและเธอจึงเผลอเปิดตู้เย็น ในตอนนั้นยังเป็นเวลาเที่ยง ได้ยินเสียงท้องร้องจึงมองเห็น ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งซึ่งตรงประเด็น แวะกินเล่นลองท้องกับฟองเบียร์ พอกินเสร็จก็เริ่มออกเดินทาง ด้วยรถไฟไปตามรางอย่าให้เสีย สถานีพญาไทเริ่มใส่เกียร์ ออกเดินทางฝ่าแดดเลียสู่หัวเข้ บนรถไฟดันไม่ใช่อย่างใจคิด จะได้นั่งเป็นอาร์ติสผิดทั้งเพ รถไฟไทยเป็นที่พึ่งคนโซเซ ได้ฮาเฮขึ้นฟรีไม่เสียตังค์ จากพญาไทไปราชปารภ ก็ไปพบผ่านย่านมักกะสัน เลยอโศกเพื่อพบกับคลองตัน สุขุมวิท71พรันยันหัวหมาก เหมือนว่าคอเริ่มแห้งขึ้นอีกครั้ง คงจะห้ามหรือหยุดยั้งใจลงยาก ดีที่เหลือน้ำกระป๋องของดีมาก คอแห้งผากจึงชอุ่มชุ่มอารมณ์ ผู้ปกครองควรแนะนำอย่าทำตาม เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไม่เหมาะสม ยาเสพติดเป็นพิษต่อสังคม สุขภาพจะเสื่อมโทรมถ้าติดยา ฉึกกระฉักมาถึงบ้านทับช้าง ซอยวัดลานบุญไม่ห่างหากมองหา พอดีเห็นแม่ค้าไข่นกกระทา จึงอุดหนุนใส่ถุงมากินแกล้มเมา แล้วก็ถึงสถานีลาดกระบัง หลังจากนั้นก็ไปยังพระจอมเกล้า จนปลายทางที่นัดหมายไว้กับเขา หัวตะเข้วันเสาร์เราเจอกัน ใช้เวลาแค่45 นาที ก็ได้เจอเพื่อนซี้ที่หมายมั่น เขาคนนี้ชื่อเล็กสเปกตรัม มาเวลคัมนำทางไปตามเกม เปิดเสบียงท้ายรถที่เตรียมไว้ กระดกยกเพลินเพลินใจพลางเดินเล่น ดูถิ่นเก่าเล่าเรื่องราวตามที่เห็น อดีตเป็นสิ่งที่ยากจะลืมเลือน ร้านริมน้ำน่านั่งเป็นหนักหนา บรรยากาศดีเป็นบ้าเลยวะเพื่อน สั่งอะไรเย็นๆมาย้ำเตือน ให้เป็นเหมือนดั่งน้ำร่วมสาบาน เมื่อระดับน้ำในเลือดเริ่มได้ที่ ต่างคนต่างก็มีเรื่องขำขัน คุยออกรสออกชาติศาสตร์ความฝัน นาฬิกาเดินผ่านวันอย่างว่องไว เหมือนคำสาปของสุราพาให้เพี้ยน นึกอยากเปลี่ยนที่นั่งไปหลังใหม่ ไม่ต้องห่วงเล็กเจ้าภาพได้จัดไว้ รับประกันความพอใจอย่างแน่นอน ที่ที่ว่าคือหลังบ้านของเล็กเอง เป็นลำคลองเรือโครงเครงหัวตะเข้ สายน้ำทึบมีผักตบลอยปนเป บ้านเรือนไม้มีเสน่ห์เท่ริมธาร สนทนาพาทีมีกันต่อ จนแห้งคอก็รินเติมเพิ่มความหวาน อยากจะกินอะไรได้ตามต้องการ เรือสำราญก็ลอยผ่านมาพอดี อันชีวิตคนเราเท่าที่รู้ หากคิดดูช่างเหยิงยุ่งหนอพรุ่งนี้ วันต่อวันต้องสู้ทุกวินาที ไม่มีทางหลบหนีจากวังวน แต่เพียงแค่หนึ่งวันนี้ที่มีเพื่อน ได้ช่วยเตือนให้ใจเราไม่สับสน ได้พูดคุยสารทุกข์สุขดิบซน ปลอบประโลมความเมื่อยล้าท่าระบาย จนค่ำมืดดึกดื่นยังครื้นเครง แก้วต่อแก้วบรรเลงเพลงกระหาย แต่ละคนแต่ละความตามสบาย จนร่างกายบอกพอก่อนถอนกำลัง งานเลี้ยงใดย่อมมีวันที่เลิกลา เจอกันใหม่คราวหน้าถ้ามึงว่าง เล็กขับรถออกมาส่งระหว่างทาง แวะจอดร้านเติมพลังอย่างติดลม อีกสักขวดสองขวดแก้ปวดเมื่อย กินไปเรื่อยเลื้อยลากปากสาสม โรดเริ่มลาล่วงลึกในบรรทม ถลำลึกลาคืนขมสมฤดี ก่อนจากกันวันนี้มีความสุข ทั้งสนุกและผ่อนคลายคล้ายปลดหนี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าถ้าหากมี ขอให้เรี่ยวแรงไม่มีวันหมดเอ่ย พบกันใหม่โอกาสหน้าถ้าหากมี ขอให้เรี่ยวแรงไม่มีวันหมดเอ่ย
โอ้ไม่ ไม่เหลือ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ปลายทางนู่นแหละ มึงบอกให้รถมาเร็วๆดิ